มาชาร์จแบตให้ชีวิตกันหน่อย กับหลากหลายสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเลย ไม่ว่าจะขึ้นภู ล่องแก่ง หรือไหว้พระก็สนุกได้ครบทุกแนว แล้วจะรออะไรอีก จัดกระเป๋าไปเที่ยวเลยกันดีกว่าครับ ก่อนผจญภัยเรามาไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อน จุดสตาร์ทอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายกับวัดแรก วัดพระธาตุศรีสองรัก พระธาตุเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยรูปทรงศิลปะแบบล้านช้าง ตามแบบของวัดวาอารามในแถบลุ่มแม่น้ำโขง ชื่อพระศรีสองรักนั้นมาจากที่มาของการสร้างพระธาตุเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ ระหว่างกรุงศรีอยุธยาและกรุงเวียงจันทร์ บริเวณหน้าองค์พระธาตุศรีสองรักจะมีพระอุโบสถหรือวิหาร ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าสิม สร้างอยู่ติดกับองค์พระธาตุเป็นอาคารชั้นเดียว ขนาดไม่ใหญ่โตมากนัก ภายในวิหารแห่งนี้จะมีพระพุทธรูปเป็นพระนาคปรก มีหัวของพญานาคอยู่7หัว ข้างซ้ายและข้างขวา ข้างละ3หัว ตรงกลาง1หัว ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญ คู่กับพระธาตุศรีสองรักมาโดยตลอด อายุก็ประมาณ400กว่าปีแล้วครับ มาต่อกันที่วัดเนรมิตวิปัสสนา เป็นวัดขนาดใหญ่บนเนินเขา ซึ่งโดดเด่นด้วยอุโบสถที่สร้างขึ้นจากศิลาแลงทั้งหลัง ด้านในสวยงามอลังการด้วยเสาค้ำเรียงราย ประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง ซึ่งด้านหลังอุโบสถมีมณฑปพระครูภาวนาวิสุทธิยาน ซึ่งเป็นผู้ร่วมกับพุทธศาสนิกชนรวมกันสร้างวัดแห่งนี้ขึ้น หลังจากที่หลวงพ่อท่านได้มรณภาพลง สังขารของหลวงพ่อซึ่งไม่เน่าเปื่อย ปัจจุบันถูกเก็บอยู่ในมณฑปนี้ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนและลูกศิษย์ได้มากราบไหว้ มาต่อกันที่วัดที่ 3 วัดโพนชัย หรือชาวบ้านนิยมเรียกว่าวัดโพน เป็นวัดคู่เมืองของอำเภอด่านซ้าย สร้างขึ้นพร้อมกับพระธาตุศรีสองรัก มีเรื่องเล่าว่าดินเนินเป็นมูลขุยของพญานาค มีรูจากศูนย์กลางลงไปที่ท่าวังเวิง ซึ่งรูนี้เรียกว่ารูพญานาค ที่รูนี้สมัยเก่าแก่ได้สร้างพระวิหารครอบเอาไว้ และสร้างพระพุทธรูปประธานองค์ใหญ่ ตรงรูพญานาคนั้นไว้ พญานาคได้บุรูขึ้นมาอีก หลังพระพุทธรูปใหญ่ในพระวิหาร เป็นเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมา ซึ่งปัจจุบันวัดโพนชัยเป็นสถานที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนอีกด้วย มาต่อกันด้วยวัดสุดท้ายของวันนี้ที่อำเภอภูเรือ กับวัดสมเด็จมิ่งเมือง ซึ่งเป็นพระอารามที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ทรงพระราชทานเงินซื้อที่ดินสร้างวัดนี้ ซึ่งตัวอาคารมีสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และประติมากรรมที่งดงามยิ่ง โบสถ์วิหารงดงามตระการตา พระนอน พระวิหารนาคหัวบันไดแกะจากหินหยกแม่น้ำโขง ทั้งหมดล้วนแล้วสร้างเสริมเติมแต่งให้วัดสมเด็จมิ่งเมืองมีความสบายตาได้เป็นที่สุด เมื่อไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาไหว้ผู้ใหญ่ของจังหวัดเลยกันบ้างดีกว่าครับ
ขอต้อนรับ ท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านมาเยี่ยมเยือนจังหวัดเลยในครั้งนี้ก็คงจะทำให้ท่าน มีความประทับใจและก็มีความสุขสิ่งที่คิดว่าดีและก็น่าสนใจธรรมชาติที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์และก็มีความสวยสดงดงามอากาศที่เย็นสบายโดยเฉพาะที่อำเภอภูเรือก็จะมีแม่คะนิ้งโดยยุทธศาสตร์แรก ข้อแรกเลยของจังหวัดเลยก็คือการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยว ปลูกอะไร ได้ทุกอย่าง นะครับ
ซึ่งก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ที่โรงแรมภูเรือแซงชูรี่รีสอร์ทแอนด์สปา พร้อมกับกิจกรรมไฮไลท์ที่สำคัญ ซึ่งก็คือการดำนาปลูกข้าว งานนี้พี่โปรดิวเซอร์คนเก่งของเราก็ร่วมลงดำนาปลูกข้าวด้วยนะครับ ความพิเศษอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ เราปลูกกันในช่วงของวันแม่ และจะกลับมาเกี่ยวข้าวอีกครั้งในช่วงของวันพ่อ ซึ่งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ให้เกียรติในการลงดำนาปลูกข้าวในครั้งนี้ด้วยครับ คุณแม่ชาวมัมคลับท่านไหนที่สนใจ เราไปร่วมเกี่ยวข้าวในช่วงวันพ่อด้วยกันนะครับ ทริปท่องเที่ยวจังหวัดเลยของเรายังไม่หมดนะครับ ในครั้งหน้าจะเป็นที่ไหนอย่างไร อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะครับ
แถวนี้เดี๋ยวจะจำไว้นะคะตอน